6 ส่วน 30ค่ะ
6 ส่วน 30ถูกต้องค่ะ เป็นจำนวนอะไรก็ได้ที่ขอให้ตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน หรืออาจจะเป็นจำนวนลบก็ได้ค่ะ ลบเศษ1ส่วน2ก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ เศษส่วนเกินคือตัวเศษมากกว่าตัวส่วนถามเปรมณัฐพล เปรมณัฐพลลองยกตัวอย่างให้ครูสักหนึ่ง เมื่อกี้กวิศราบวก1คะแนนนะคะ เปรมณัฐพล เศษส่วนเกินลองบอกครูมายกตัวอย่างมาหน่อยค่ะ เศษส่วนเกิน ตัวส่วนนะคะ ตัวส่วนมีมาก เศษส่วนเกินคือตัวเศษมากกว่าตัวส่วนนะคะ ตัวเศษมากกว่าตัวส่วน
5 ส่วน 70ครับ
ตัวเศษมากกว่าตัวส่วนนะลูก ถ้า5ส่วน70ตัวเศษมันจะน้อยกว่าตัวส่วน เราจะเรียกเศษส่วนแท้ เศษส่วนเกินคือตัวเศษมากกว่าตัวส่วน ตัวที่อยู่ข้างบนเรียกว่าตัวเศษ ตัวที่อยู่ข้างล่างเรียกว่าตัวส่วน ขออีกรอบนึงเปรม ตัวเศษมากกว่าตัวส่วนค่ะ ยกตัวอย่างสิ นึกออกไหม เลขอะไรก็ได้ เลขอะไรดี
7ก็ได้ครับ
7เศษ7ส่วนอะไรคะ เศษ7ส่วนอะไร
ส่วน20ครับ
ถ้าเศษ7ส่วน20ให้แบบนี้ตัวเศษมันจะมากกว่าตัวส่วนไหม เลข7มันมากกว่าเลข20ไหม
มีมากกว่าครับ
ครูถามว่าเลข7มากกว่า20ไหม
ไม่ครับไม่ครับ
นั้นหนูต้องกลับใหม่ค่ะ ขอให้ตัวเศษมากกว่าตัวส่วนค่ะลูก เป็นจำนวนอะไรก็ได้ แต่ขอให้ตัวเศษ ตัวเศษคือตัวที่อยู่ด้านบน ตัวส่วนคือตัวที่อยู่ด้านล่าง ตอบใหม่ตอบใหม่เร็ว เลขอะไรก็ได้ขอให้ตัวเศษมากกว่าตัวส่วน ตัวเศษเอาเป็นเลขอะไรอะลองบอกตัวเศษครูมาก่อน เปรมอยากได้เลขอะไร
9ครับ
นั้นตัวส่วนเปรมต้องเลือกเลขอะไรก็ได้ที่น้อยกว่าเลข9แต่ไม่ใช่เลข0เลขอะไรดี ไม่คิดนานนะเลขที่น้อยกว่าเลข9
เลข5ครับ
เลข5ค่ะลูกอย่างเงี้ยคือตัวเศษมากกว่าตัวส่วนเราจะเรียกว่าเศษส่วนเกินนะคะครูยกตัวอย่างจำนวนลบให้อีกสักอันหนึ่งลบ10ส่วนด้วย3อย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปจำนวนคละนะคะจำนวนคละจะประกอบไปด้วย2ส่วนคือส่วนที่เป็นจำนวนเต็มกับส่วนที่เป็นเศษส่วนแท้มันจะเขียนติดกันจำนวนคละครูจะยกตัวอย่างให้ เช่น1เศษ1ส่วน2มันหมายความ แป๊บหนึ่งนะคะ หลุดเน็ตหลุด อ่ะ ต่อไป นะคะ ถ้าเป็นจำนวนลบนะคะ ในทำนองเดียวกันลบ1เศษ1ส่วน2นะคะ มันจะมีความหมายว่าลบ1บวกกับ ลบเศษ1ส่วน2อยากขอให้จำความหมายอันนี้ไว้นะคะ หนูจะต้องใช้นะคะ ใช้เยอะเลยทีเดียว ตรงนี้นะ เสร็จแล้ว จำนวนคละมาจากไหน เมื่อจำนวนที่เป็นเศษเกินนะคะ เราจะต้องแปลงให้เป็นจำนวนคละ เช่น ขอยกตัวอย่างด้านนี้นะคะอย่างเปรมณัฐพลบอกว่า เป็น9ส่วน5ใช่ไหมคะ9ส่วน5ก็ต้องแปลงให้เป็นเศษเกินเศษเกินต้องแปลงให้เป็นจำนวนคละ คือตัวส่วนจะเหมือนเดิม ท่องแม่5ค่ะ5ไปหาร9ได้กี่ครั้ง ซึ่งก็คือ5 1 5 5 2 10ถ้าเอาเลข2มันเกินใช่ไหมคะ แปลว่าต้องเป็นเลข1นะคะ เลข1 5คูณ1เป็น5นับต่อไปถึงเลข9ก็คือ มีเศษอีก4แบบนี้พอจะเข้าใจไหมคะ ถ้าตรงนี้เป็นลบ10ส่วน3นะคะ ตัวอย่างที่ครูยกมา ก็ทำเหมือนกันค่ะ ใส่เครื่องหมายลบ แล้วตรงนี้ก็ส่วน3ท่องค่ะ3คูณอะไรได้10เอา3ไปหาร10ได้กี่ครั้ง3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12ถ้าเอาเลข4มันเกินก็จะเหลือแค่เลข3นะคะ3 3 9เก็บ9ไว้ในใจนะต่อไปถึงเลข10ก็คือ1โอเคนะคะ โอเคนะ เข้าใจเนาะ อันนี้เดี๋ยวจะขอสอนไปเร็วแล้วนะเพราะว่าของ teacher ไปเรื่องอื่นแล้ว ที่การเขียนเศษส่วนค่ะการเขียนเศษส่วนบนเส้นจำนวนนะคะ เขาบอกว่าจุด A นะคะอยู่ห่างจากเลข0เห็นไหมคะเป็นระยะทาง3ใน4รู้ได้ไง0แล้วไป1นะคะ ซึ่งจาก0ไป1แบ่งออกเป็น4ส่วนเท่าๆกันเห็นไหมคะ ซึ่ง A อยู่ในส่วนที่3เราก็จะเขียนแทนด้วย เศษ B นะคะ เราจะสังเกตตำแหน่งจุด B จุด B เนี่ยอยู่ระหว่างจุดที่เป็นเลข1กับเลข2ถูกไหมคะ ซึ่งจากเลข1ถึงเลข2เนี่ยแบ่งออกเป็น4ส่วนเท่าๆกัน เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้านับจาก0หนูก็นับไปเลยค่ะจาก0ไปถึงจุด B อยู่ห่างกันทั้งหมด1 2 3 4 5 6ถูกไหมคะ เขาบอกว่าอยู่ห่างจาก0เป็นระยะ6ส่วนถูกไหมคะใน4ส่วน ก็คือ6ส่วน4ถูกไหมคะ งงไหมทำไมถึงเป็นส่วน 4 ก็เพราะว่าจากเลข 0 ถึงเลข 1 แบ่งเป็น 4 ส่วนเท่าๆกัน จากเลข 1 ถึงเลข 2 ก็แบ่งเป็น 4 ส่วนเท่าๆกัน แล้วอย่างที่ครูบอกในเมื่อถ้ามันเป็นเศษเกิน มันต้องแปลงให้เป็นจำนวนคละ โดยการ ท่องค่ะแม่ 4 4 ไปหาร 6 ได้ 1 ครั้งเหลือเศษ 2 นะคะ ซึ่งอันนี้ครูจะไม่สอนละเอียดแล้วเนื่องจากว่าเป็นการทบทวนจากของ teacher อีกทีหนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะตัวอย่าง ที่ 1 นะคะ ระบุจุด A นะคะบน จุด A และ B บนเส้นจำนวนซึ่ง A แทนด้วย3ส่วน5 B แทนด้วย9ส่วน5ไอ้ส่วน5เนี่ยอย่างที่บอกหมายความว่า แบ่งเป็น5ส่วนแล้วเท่ากันใช่ไหมคะจุด A ก็ต้องนับจากเลข0มาทั้งหมด3ครั้งนะคะ1 2 3แปลว่าตำแหน่งนี้ นะคะเราต้องใส่จุด A ค่ะ ถ้าจุด B ก็นับให้ได้9ครั้งค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9แปลว่าตรงนี้คือจุด B ค่ะ อันนี้ฝากเป็น homework 1ข้อนะคะตัวอย่างที่2ค่ะ ต่อไปค่ะการเปรียบเทียบ แบบที่ง่ายที่สุดนะคะแนะนำให้คูณไขว้เนาะ มาทำกันเลยก็จะได้เป็น6ส่วน11นะคะกับ3ส่วน17แนะนำให้คูณไขว้แบบนี้ค่ะ6คูณ17แล้วก็3คูณ11คิดให้หน่อยค่ะ6คูณ17ได้เท่าไหร่คะ ถามนพศรค่ะ นพศร3คูณ11ถามนันทพักค่ะ ให้เวลาคิดแล้ว6คูณ17ได้เท่าไหร่
6 คูณ 17
ได้เท่าไหร่คะลูก นันทพักตอบ3คูณ11นะคะ
102ค่ะ
นพศรบวก1คะแนนค่ะ102ไอ
33ค่ะ33
33ทีนี้เลข102กับเลข33ก็ เป็นที่รู้กันอยู่ว่า102ต้องมากกว่า33นะคะเพราะฉะนั้นเราจะตอบได้เลยว่า6ส่วน11นะคะก็จะต้องมากกว่า3ส่วน17ค่ะ นี่คือวิธีที่ค่อนข้างง่ายแล้วนะคะ ของครูหลุดไหมเนี่ย เหมือนเครื่อง iPad ครูหลุดใช่ไหม ไม่ได้ใช้เน็ตตัวเองวันนี้แป๊บหนึ่งนะ กลับเข้ามาอย่างโอเค วันนี้ไม่ได้ใช้เน็ตตัวเองตั้งแต่แรก เหลือเวลาอีก13นาที นั่นหน้านี้นะคะ เดี๋ยวครูส่งภาพให้ เพราะฉะนั้นเรื่องการเปรียบเทียบอะตัวอย่างที่2 4แล้วก็5เดี๋ยวให้ไปทำเองครูจะพาไปทำตัวอย่างที่3คูณไขว้เหมือนเดิมค่ะ อันนี้เชื่อสอนแล้วเนาะครูก็พา ทบทวนคูณไขว้นะคะหนูก็จะได้ลบ3คูณกับ8แล้วจะได้ลบ1คูณกับ8ค่ะ ถาม เฟรมณัฐพลไปแล้วเนาะสิรินภาค่ะลบ3คูณ8ได้เท่าไหร่ออนปิยาลบ1คูณ8ได้เท่าไหร่คะ สิรินภาเป็นลบ3คูณ8นะคะออนปิยาเป็นลบ1คูณ8ค่ะ สิรินภาตอบเลย
ของแฟนเขาใส่บุกบน
ตอบเลยไหม สิรินภาตอบเลยไหมคะสิรินภานับหนึ่ง
-24หรือเปล่าคะครู
ลบ24ถูกต้องค่ะบวก1คะแนนออนปิยาค่ะลบ1 คูณ 8ค่ะ
-8 ค่ะ
ลบ8ถูกต้องค่ะทีนี้ เรื่องจำนวนลบนะคะครูเคยสอนแล้วนะจำนวนเต็ม24กับเลข8ถ้าเปรียบเทียบกันเลข24มากกว่าเลข8แน่นอนแต่ถ้ามัน กลายเป็นจำนวนลบค่ะ24กับลบ8เมื่อเราใส่เครื่องหมายลบให้นะคะเครื่องหมายมากกว่าจะถูกตรงข้ามค่ะกลายเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าอันนี้งงไหมคะ นี่เคยอธิบายแล้วเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ เป็นเครื่องหมาย มากกว่าส่วน8นะคะจะน้อยกว่าลบ1ส่วน8ค่ะ แต่ข้อนี้จะมีความพิเศษนะคะ ให้ดูที่ตัวส่วน อันนี้สอนทั้ง2วิธีนะคะ ถ้ากรณีที่ตัวส่วนมันเท่ากันอย่างข้อนี้นะคะตัวส่วนมันเท่ากันใช่ไหมลบ3ส่วน8กับลบ1ส่วน8สังเกตนะคะถ้าตัวส่วนเท่ากันเราสามารถเปรียบเทียบได้เลยโดยไม่ต้องคูณไขว้ แต่ถ้าจะคูณไขว้ก็ได้เดี๋ยวจะพาทำทั้ง2วิธีนะคะ ตัวนี้ลบ3ตัวนี้ลบ1ตัวส่วนเท่ากันเราเอาตัวเศษมาเปรียบเทียบกันได้เลย ซึ่งอย่างที่บอกค่ะเลข3มากกว่าเลข1แต่ถ้าเป็นจำนวนลบ เราใส่ลบให้เขาทั้งคู่เครื่องหมายจากมากกว่าก็จะกลับมาเป็นน้อยกว่าเราจะได้คำตอบเท่ากันค่ะเพราะฉะนั้น ถ้ากรณีที่ตัวส่วนเท่ากันหนูสามารถเลือก ทำวิธีใดก็ได้คูณไขว้ก็ได้หรือเอาตัวเศษมาเปรียบเทียบกันเลยก็ได้นะคะ เหลืออีก15นาทีโอเค ต่อไปค่ะการบวกเศษส่วนนะคะ การบวกการลบเศษส่วนมีเงื่อนไขอยู่ว่าตัวส่วนต้องเท่ากันนะคะ ถ้าตัวส่วนไม่เท่ากัน จะต้องหาคอรนออันนี้ทบทวนจาก teacher นะคะ มาดูค่ะ ข้อนี้นะคะ ลบเศษ4ส่วน5บวกกับลบเศษ2ส่วน5ตัวส่วนเป็น5ด้วยกันแล้วทั้งคู่ เพราะฉะนั้นจับตัวเศษมาบวกกันได้เลย หนูก็จะได้ ลบ4นะคะ บวกกับลบ2ทั้งหมดนี้ส่วน5ขออนุญาตไม่ถามแล้วกันนะคะ เพราะเป็นการทบทวน ลบ4บวกกับลบ2นะคะ เป็นจำนวนเต็มชนิดเดียวกัน จับตัวเลขมาบวกกัน4บวก2ได้6เป็นจำนวนชนิดเดียวกันชนิดลบ นั้นตอนตอบก็ต้องตอบลบด้วย นั้นข้อนี้ตอบลบ6ส่วน5นะคะ ข้อที่2ให้ลองไปหาเองเนาะ ต่อไปค่ะ ถ้ามันเป็นการบวกแล้วมีจำนวนอยู่ข้างหน้าล่ะ จะทำยังไง เป็นจำนวนบวกอยู่ข้างหน้าก็ไม่ยากเลยค่ะ ทำการแยกค่ะลูก ครูจะให้แยกนะคะ ให้แยกออก ตัวนี้จะได้เป็นลบ2บวกกับ ลบ1ส่วน4นะคะ และคิดกับจำนวนเต็ม เศษส่วนคิดกับเศษส่วน ซึ่งจำนวนเต็มมันมีอยู่แค่จำนวนเดียวคือตรงนี้ถูกไหมคะ ก็ไม่ต้องคิดอะไร ก็วางไว้แบบนั้นแหละ ก็ใส่ลบ2ถูกไหมคะ มาคิดตัวนี้ค่ะลูก มาคิดฝั่งนี้ ลบเศษ1ส่วน4กับลบเศษ1ส่วน6 4กับ6นะคะ ตัวส่วนมันไม่เท่ากัน ต้องหาคอรนอของ4กับ6ใครตอบได้บ้างว่า4กับ6คอรนอเป็นเท่าไหร่ บวก1คะแนนค่ะ4กับ6คอรนอเป็นเท่าไหร่ ไม่ถามเพราะว่า ใครคิดได้บอกเลย4กับ6ได้เท่าไหร่คะ ให้1คะแนน
4 4 2 4 3 4คูณ3ค่ะครู6คูณ2
แปลว่าคอรนอมันเป็นเลขอะไรคะ ตอบถูกแล้วแต่บอกครูนิดนึงว่าคอรนอ
12
เป็นเลขอะไร
ค่ะ เป็น 2 ค่ะครู
นพศรใช่ไหมนพ
ใช่ค่ะ
ถูกต้องนพศรบวก1ค่ะ ถูกต้อง นพศรตอบถูกเลยนพศรต้องคิดมาจากนี้ค่ะ เอา4กับ6นะคะ มาหาคอรนอวิธีที่ง่ายที่สุดคือการหารสั้น อะไรหาร4และ6ได้ลงตัวพร้อมกันนั่นก็คือเลข
ค่ะ
2เอา2ไปหาร4ได้2เอา2ไปหาร6ได้3ไม่มีอะไรหาร2กับ3ได้ลงตัวพร้อมกันแล้ว ก็คูณแบบตัว L ค่ะ ที่หนูชอบพูดคูณแบบตัว L 2คูณ2 4ถูกต้องค่ะ4
2 2 4 4 3 12ค่ะ
3 12แปลว่าคอรนอของมันคือ12นั้นเราต้องเปลี่ยนตัวส่วนค่ะลูก ตรงนี้ก็จะเป็นลบเศษ1ส่วน4เปลี่ยนตัวส่วนเป็น12ก็คือ4คูณอะไรได้12 4คูณ3นั่นเอง เวลาคูณต้องคูณทั้งเศษและส่วนค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นลบเศษ1ส่วน6คูณ เศษ2ส่วน2ค่ะ ทำให้เราได้ลบ2ลบ1คูณ3ก็จะได้ลบ3ค่ะ หนูจะได้ลบ3ส่วน12บวกกับลบ1คูณ2ก็จะได้ลบ2ส่วน12ค่ะ เสร็จแล้วตัวส่วนมันเท่ากันแล้วเห็นไหมคะ เอาตัวเศษมาบวกกันได้เลยค่ะลบ3บวกลบ2ได้ลบ5ถูกไหมคะ เขียนตรงไหนดี ที่หมด ขอมาต่อมุมนี้แล้วกันนะคะที่ครูหมด5ส่วน12ค่ะ และอย่างที่ครูเคย บอกตั้งแต่ต้นคาบเห็นไหมคะว่าจำนวนเต็มบวกกับเศษส่วนแท้เป็นจำนวนลบ เหมือนกันสามารถเขียนรวบได้เลยค่ะ ลบ2เศษ5ตอบได้เลยใครตอบได้บ้างคะบวก1คะแนนเลยบวกแบบไม่ต้องคิดเลยค่ะ ถ้าใครจำต้นคาบที่ครูบอกได้ตอบได้เลยค่ะเนี่ย5บวกกับเศษ3ส่วน4ได้คำตอบเป็นเท่าไหร่คะคำตอบจะอยู่ในรูปของจำนวนคละ เนี่ยเหมือนคล้ายๆใครตอบเมื่อกี้เหมือนใครจะตอบมาเลย
23
กวิศลาหรือเปล่าเห็นเปิดไมค์กวิศลาปะกวิศลาดูดีๆดูคำตอบดีๆเนี่ยให้ดู
ได้ -1 ค่ะ -1บวก2เป็น-3อ๋อข้อนี้
ใช่หรือเปล่าดูดีๆเวลาตอบมันตอบเป็นจำนวนคละได้เลยให้สังเกตจากข้อนี้
5 2 2 ข้อนี้5 4 20เป็น 23 23ส่วน4
แต่ เอ้ยดูหน้าตาก่อนดูหน้าตาของตรงนี้แล้วเวลาตอนตอบมันจะตอบแบบนี้
ลบ ห้า -5เศษสามส่วนสี่หรือเปล่าคะ
ไม่มีลบไม่มีลบไม่มีลบ
12 2 2
เดี๋ยวใจเย็นๆเด็กน้อยดูบรรทัดนี้บรรทัดนี้เหมือนโจทย์ไหม เหมือนโจทย์ของตัวอย่างที่4เปล่า แล้วเวลาตอบครูตอบหน้าตาแบบนี้ลองตอบอีกรอบนึงสิ
ห้าเศษสามส่วนสี่หรือเปล่า
ถูกต้องค่ะกวิศลาบวก1 คะแนนไม่ต้องคำนวณเลยค่ะ 5เศษ3
5 6 7 7 ส่วน 12
<laughs> ตอบแบบนี้เลยค่ะบอกแล้วมันเป็น จำนวนเต็มบวกเหมือนกันเขียนรวบได้เลยตอบเลย แต่ข้อที่มันไม่เท่ากันเลยสิคะหนูจะทำยังไง ส่วนตรงนี้ให้ไปทำเองนะคะตรงคณิตคิดเร็วเนี่ยค่ะ คือให้เขียนตอบได้เลยนะคะลงในชีตได้เลย คือแค่จับตัวเศษมาบวกกันตัวส่วนลอกเหมือนเดิม พอมาดูข้อนี้ค่ะข้อนี้เราจะตอบเลยแบบข้อเมื่อกี้ไม่ได้แล้ว เราจะต้องคำนวณใหม่ค่ะ เพราะมันเขียนรวมไม่ได้เพราะตรงนี้เป็นจำนวนบวกตรงนี้ตรงนี้เป็นจำนวนลบตรงนี้เป็นจำนวนบวกมันคนละขั้วกัน คนละขั้วกันหนูก็จะต้องมาปรับค่ะลบ5เนี่ยเขียนในรูปเศษส่วนจริงๆแล้วลบ5มันคือส่วน1อยู่ถูกไหมคะ เขียนใหม่มันจะกลายเป็นลบ5ส่วน1ค่ะ บวกกับเศษ3ส่วน4เพราะการที่มันส่วน1เขาจะไม่เขียนกันถูกไหมคะทีนี้มาหาคอรนอของ1กับ4ค่ะเพราะว่าตัวส่วนมันยังไม่เท่ากันเลย อ่ะคอรนอ1กับ4ได้เท่าไหร่ใครตอบได้บวก1คะแนนเลย ยากมากเลย1กับ4เร็ว
ค่ะ
คอรนอไม่ยังไม่ถูกคิดอีกรอบหนึ่ง1กับ4 1กับ4คอรนอเป็นเท่าไหร่
อ๋อหนึ่งหนึ่ง
ยังไม่ถูก
คูณสี่ค่ะ
นภศรถูกต้องค่ะคอรนอคือ4เพราะฉะนั้นเลข1นี้ก็ต้องคูณ
คูณสี่
4 ด้วยค่ะบวก1คะแนนจำคะแนนบวกของตัวเองด้วยนะคะ ตรงนี้ จะได้ลบ20ส่วน4บวกเศษ3ส่วน4ตัวส่วนมันเท่ากันแล้วค่ะเลข 4กับเลข 4จับตัวเศษมาคิดกันถูกต้องลบ17ส่วน4 ค่ะ
ลบสิบเจ็ดส่วนสี่ค่ะ สี่สิบ
แต่ลบ17ส่วน4มันเป็นเศษเกินเวลามันเป็นเศษเกินต้องแปลงให้เป็นจำนวนคละถูกไหมคะ
สี่ลบหนึ่งส่วนสี่ค่ะ
ลบ4เศษ1 ส่วน4 ถูกต้องค่ะ
ครูคะหน้าจอหาย
ภาพหลุด น่าจะเน็ตหลุดแน่เลย เครื่องครูหลุดไหมเนี่ย เน็ตสีเทาไม่ได้เปลี่ยนมาใช้เน็ตตัวเอง เสียใจเน็ตหลุด คือถ้าเปลี่ยนแล้วมันหลุดออกเลยไง แล้วมันจะหมดเวลาแล้วด้วยอ้าย แป๊บนึงนะ เน็ตหายสีเทายังเน็ตครูยัง เดี๋ยวครูเปลี่ยนก่อนเปลี่ยน Wi-Fi แป๊บนึง เน็ตหลุด เวลาเปลี่ยนเน็ตแล้วมันจะมีปัญหา หน้าจอขึ้นยังเนี่ยยัง ต้องไปกดออกก่อนแป๊บนึงค่ะ มันยังขึ้นสีเทาอยู่เลยอะ ต้องเอาไว้เท่านี้แน่เลย แป๊บนึงนะคะ เมื่อย เน็ตน่าจะกลับมาแล้ว กดอย่างรวดเร็ว มาแล้วมาแล้ว เพราะฉะนั้นตรงคณิตคิดเร็ว อันนี้มันคิดได้เลยไม่ต้องไปแสดงวิธีทำนะคะ ตรงคณิตคิดเร็ว ตอบได้เลยก็เดี๋ยวตอบลงในชีตเลยนะคะ ตรงหลักการตรงนี้ไปอ่านเอาเอง การลบเศษส่วนเหมือนการบวกเศษส่วนเลยค่ะ เพียงแต่ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวกแล้วเปลี่ยนเป็นจำนวนตรงข้ามของตัวลบนะคะ ภาพเบลอมากเนาะ เดี๋ยวครูส่งให้ฟังไปก่อน หนูต้องกลับไปทบทวนเรื่องจำนวนเต็มค่ะจำนวนเต็มบอกว่า ตัวตั้งนะคะลบกับตัวลบค่ะ เท่ากับตัวตั้งค่ะ บวกด้วยจำนวนตรงข้ามของตัวลบ ข้อแรกนะคะ ลบ4ส่วน7ค่ะ ลบ3ส่วน7ถ้าตัวส่วนเท่ากันแล้วก็ไม่ต้องมายุ่งเรื่องตัวส่วนนะคะก็คือทำปกติ แต่เราต้องเปลี่ยนก่อนค่ะตัวตั้งก็คือลบ4ส่วน7เหมือนเดิมเปลี่ยนเครื่องหมายลบตรงนี้ ให้เป็นเครื่องหมายบวก จาก3ส่วน7นะคะจะได้เป็นลบ3ส่วน7ตอนนี้ตัวเศษมันเท่าตัวส่วนมันเท่ากันแล้วคือเลข7ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นก็ไปเขียนเลข7รออย่างสวยๆเลยค่ะ แล้วตรงนี้เป็นลบ4กับลบ3นะคะลบ4บวกลบ3เป็นจำนวนเต็มชนิด เดียวกันจับตัวเลขมาบวกกันนะคะ4บวก3ได้7แต่เวลาตอบ มันเป็นชนิดเดียวกันชนิดลบเราเลยต้องใส่ลบ ที่ลบ7ส่วน7อะค่ะมันสามารถตัดทอนกันได้ได้เท่าไหร่คะใครตอบได้บวก1ลบ7ส่วน7ลบเศษ7ส่วน7คำตอบคือเท่าไหร่
เท่าไหร่นะคะครู
ลบเศษ7ส่วน7
ได้ศูนย์ศูนย์
ถ้าหนึ่งยังไม่ถูกนะ
ศูนย์
เพราะครูบอกว่าลบเศษ7ส่วน7
ศูนย์ค่ะ
7หาร7ได้0เหรอ ท่องอีกรอบท่องอีกรอบ
ลบหนึ่งลบหนึ่ง
ลบ1ถูกค่ะบวก1คะแนนค่ะ งั้นตัวอย่างที่2ก็ไปทำเองเนาะ เพราะมันเป็นการทบทวนรีวิวนะคะส่วนตัวอย่างที่3ตัวอย่างที่3นะคะลบ8ส่วน11ลบด้วย5ส่วน9ทำเหมือนเรื่องการบวกเลยค่ะคือตัวส่วนมันยังไม่เท่ากันใช่ไหมคะ เราก็ต้องมาทำตัวส่วนให้มันเท่ากันค่ะลบ8ส่วน11ลบ5ส่วน9แต่ก่อนที่จะทำตัวส่วนให้มันเท่ากันนะคะแปลงเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวกก่อนจาก5ส่วน9จะได้เป็นลบ5ส่วน9อันนี้ครูเขียนโจทย์ผิดต้องเป็นเลข11นะคะ ทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนค่ะหาคอรนอของ9กับ11ค่ะ ครูหลุดอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย เรียนได้ยินไหมคะ หาคอรนอของ9กับ11ก่อนลูก เหมือนเน็ตหลุด เรียนได้ยินไหมคะ ฮัลโหล หาคอรนอของ9กับ11ค่ะ ได้ยินไหมเนี่ย น้องพัดสอนได้ยินหรือไม่ได้ยิน แจ้งครูหน่อยครูสลา
สามค่ะ
9กับ11คอรนอเป็นเท่าไหร่คะ เร็วๆจะหมดเวลาแล้ว มีอะไรหาร9กับ11ลงตัวพร้อมกันไหม
เอ็ด
ปรากฏว่า
11ค่ะ
ไม่มีอะไรหาร9และ11ลงตัวพร้อมกัน ก็จับคูณกันเลยค่ะ9คูณ11เป็น99เนาะ อันนี้ก็จะคูณ11ทั้งบนและล่างนะคะ ก็จะกลายเป็นลบ72ส่วน99แล้วก็บวกกับลบ55ส่วน99และนี่ตัวส่วนเท่ากันแล้วนะคะ เอ้าหลุดทีละเรื่องตัวส่วนเท่ากันแล้วจับตัวเศษบวกกันลบ72บวกกับลบ55
ลบ127ค่ะ
ลบ127แต่มันเป็นเศษเกินแปลงให้เป็นจำนวนคละนะคะ จะได้ลบอะไรคะ
1ลบ
26 28ปะ เริ่มหมดเวลาแล้วนะ ก็จะเป็น28ลบ1 28ส่วน99นะคะ เดี๋ยวครูส่งให้เนาะว่าตรงไหนบ้างเป็นการบ้านนะคะนั้นตรงนี้เอาไว้เท่านี้ เดี๋ยวครูขอ แคปหน้าจอว่าก่อนนะคะ ว่าใครเข้าเรียนบ้าง คุณครูอีกท่านเข้ามายังเนาะ งั้นเอาไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวสงสัย